สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยโลกล่าของไทยแลนด์แล้วครับ ปูนปูน โอเค มาทุกคนวันนี้เป็นวันจันทร์นะสำหรับใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วยก็เป็นทำงานวันแรกของสัปดาห์นะครับผมก็มารีวิว ร้านค้า Star Seeker โอ้ my god รับสูงสุด สาม สกินนะครับ โอ้ my god โอ้ย Star Seeker มาแล้วนะครับผม แกร็ก Star Seeker ก็มาด้วยนะครับผมแล้วก็ติดสอยห้อยตามมาด้วยเซตที่สองครับ เป็น Bluebird Violet นะครับ กับแพนด้าย่ำกระหม่อมครับผมไฟวิบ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 นะ เซตที่สามที่แบบว่าน่าจะไม่ค่อยดีที่สุดนะครับ นั่นคือคาเฟนี่แบบดัมเมเยอร์นะเอ่ออยู่ในขบวนพาเหรดกับ น่าจะเป็นเยน่านะครับผมอะไรเบลเบลสักอย่างหนึ่งจำไปทำไมเยอะแยะก่อนนะครับ มาวันนี้จะมารีวิวเลยว่ามันจะยังไงอะไรยังไงนะครับผมร้านค้าพเนจรนะ ไปไปดูละตารางของร้านค้าพเนจรโอ้โหแก๊กคือสวยเวอร์นะใหญ่เบอร์ใหญ่บึ้มไปไหนเนี่ยไปดูเลยครับ อ่า ตัวเลขชุดนี้เข้าใจว่านะเข้าใจว่าสองเก้าเก้านะครับผมผิดถูกยังไงจะขึ้นได้ถูกนะสิบช่องสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมสิบเอ็ดช่องจะเป็น อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามช่องนะครับผมก็เต็มที่เข้าใจว่าแปดร้อย กว่าๆนะแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมถ้าใครอยากเหมาวงก็อยู่ที่เจ็ดร้อยสามสิบสี่บาทนะครับผม หรือว่าขึ้นผิดยังไงก็ไม่รู้นะโอเค ประมาณนี้แล้วก็ของที่มันเป็นขยะก็จะได้ไปเล่นอัปเกรดสกินนะคือหมดเนี่ยอันนี้คือ สอง สิบคูปองสองอันนี้สิบคูปองสองอันนี้สี่สิบคูปองเฮ้ยห้าสิบคูปองนะแล้วก็เอ้ยอันนี้อะไรอะเกรดหิมะเกรดหิมะ วงแหวนหนาวสู้ร้อนสู้ไม่ไหวหรอกครับถ้าร้อนขนาดนี้ไม่ไหวแน่นอนได้โทเค็นมาสองอันแล้วก็ท่าเต้นแพนด้าส่วนอันนี้ชิ้นส่วนแกร็ก Star Seeker นะอ่ะโอเคไปสุ่มสิบช่องเหมือนเดิมตามสไตล์ช่องเรานะครับผม โอ้เริ่มต้นด้วยหนึ่งดิแล้วถ้าสกินแตกว้าวุ่นดิ นี่กำไรละหนึ่งนี่คือกำไรละผมอะ เฮ้ยไม่แตกมานานแล้วอันนี้คือต้องเอา ไอ ดี น้องที่ออฟฟิศมาแล้วนะ เพราะว่า ทุก ไอ ดี แบบร้านค้าพเนจรแน่นๆไปหมดแล้วนะครับผม มี ไอ ดี นี้ได้ ไอ ดี ใหม่มาแล้วนะครับผม เอ้ย ยังไง ยังไงสิ ยังไงไหนเล่าแพนด้า เพื่อนเอ้ยเพื่อนเอ้ย Star Seeker หน่อยเว้ย ขายของหน่อยเว้ย Star Seeker เว้ย เอาละเริ่มแพงละสี่สิบเก้าละ ขออ้อยเถอะ อ้อยแกรก อ้อยแกรก แอคก้อย อ้อยแกรก แอคก้อย ไปคาเฟ่กูว่า อ่ะโอ้ เรียบร้อย อ่ะ ก็ได้ limited ส้ม ก็ยังดี เรียกว่าก็ยังดีนะครับผม ไป ดูซิว่าจะได้อะไรยังไง อ่ะ โอเค ขออนุญาตเก็บไว้นะครับ บางคนถามว่า พี่ทำไมไม่เปิดเลย คือ ถ้าเก็บไว้แบบนี้ สภาพคล่องมันสูงกว่า นึกออกปะ เวลาแบบมีกิจกิจกรรมอื่นๆอะไรอ่ะ ที่แบบว่าได้สักหนึ่งอันในนี้อ่ะ เราก็ค่อยมาแกะอันที่เหลือ เพราะว่ายังไม่รีบใช้ เพราะเข้าใจว่าน้องผมน่าจะมีโนบาระยังไม่มี
私は綺麗におしゃれ。
<laughs> โอเค เห็นมันมีเพนแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มีโดบาระนะครับผม อ่ะ ตามนั้นทุกคน ก็เสียไปมันนี่แหละ สองเก้าเก้า นี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ โอเค ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไม่มีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ยังเงียบๆอยู่นะ ปกติ พรุ่งนี้จะต้องมีแบบสปอยอะไรมาแล้ว อ่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้ผมเข้าออฟฟิศนะครับ ถ้ามีกิจกรรมอะไรเข้าก็จะดึกๆ จะรีบมานะครับผม พรุ่งนี้อาจจะยังไม่มี เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสาม เขาจะอัพ patch ไฮโน่เข้านะครับผม เมื่อวานผมก็ได้ไปกินฟูกุมัทฉะมาแล้ว ที่แถมแบบเข็มกัดของชื่ออะไรไม่รู้ฮีโร่ใหม่อะไฮโน่กับดอเรียนะครับผม ก็เซตละอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า บาท คือข้างในอ่ะจะเป็นชานม อ่า คาราเมล ไม่มีไข่มุกนะครับผม แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อย แต่ขอสักหวาน เจ็ดสิบห้า หวาน ห้าสิบ นะ หวานร้อยนี้ คือตา ตาเบิกเลยทุกคน เบาหวานขึ้นนะครับผม อ่ะไงก็หวาน เจ็ดสิบห้า หวาน ห้าสิบ ตรงนี้นะครับผม โอเค ถ้าชอบยังไงก็มาอุดหนุนร้าน Gor Or For ได้นะครับ คิดจะเติมเกมก็ต้องที่ Gor Or For นะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผมสั้นๆ บ๊ายบาย มัว